สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้นะครับเราจะมาอัญเชิญมหาเทพ PIGGOD นะฮะเออนี่ครับผมจำกัดอัญเชิญได้มาแล้วครับสำหรับตัวละคร PIGGOD นะฮะปากใหญ่จอมตะกาที่เบส skill เข้าไปอย่างนี้นั่นเองครับโอ้โหมีการเปิดเชื่อมโยงเปิดค่อนข้างเยอะโหสามเชื่อมโยงกันเลยทีเดียวทำให้พลังโจมตีอะไรหลายๆอย่างเพิ่มขึ้นเยอะครับผมเดี๋ยวเราไปเอาตัวละครอย่าง PIGGOD นะฮะมาใส่ในทีมกันเลยดีกว่านะเอ้ยอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่นี่เองครับผมเออ เดี๋ยวเรานะฮะจะเอา PIGGOD นะครับไปลุยในการต่อสู้นั่นเองครับผมให้หลายๆคนนะฮะได้เห็นนะถึงความสามารถที่แท้จริงของ PIGGOD นั่นเองครับแต่ก่อนหน้านั้นเราเอาเข้าไปอยู่ในสมาชิกก่อนนั่นเองครับเพื่อให้พลังนะฮะหรือว่าเลเวลนะครับของ PIGGOD นะครับขึ้นมาในระดับหนึ่งนั่นเองสำหรับตัวละคร PIGGOD นะฮะเป็นตัวละครที่ใช้นะครับค่า เอช พี ในการ ultimate skill นะครับสำหรับร่างแรกเราก็เลยจะถอด อาวุธนะฮะถอดอะไรต่างๆนะครับผมของ Tank Top Master เพื่อเอาไปให้กับ PIGGOD นั่นเอง ulti จะได้แรงๆนั่นเองครับซัดไปเลยป๊าบ ซัดไปอีก มาฮะอันสุดท้ายเราไม่ได้เตรียมของไว้นะฮะแต่ไม่เป็นไรครับเราก็ใส่ไปได้อยู่ดีนะฮะเพราะว่ามีค่า เอช พี อยู่ไปฮะใส่ชุดครับสำหรับชุดใส่บอกเปิดไปสี่อัน แล้วก็กางเกงใส่เรียบร้อยสำหรับนะฮะ ultimate skill นะครับผมที่ผมจะใช้หรือว่าอาวุธสามดาวนะครับผมจะทำก่อนนะฮะเออให้ขึ้นเป็นสามดาวนะครับแล้วก็ขึ้นในส่วนของดาวเหลืองนะครับขึ้นเป็นสองดาวนะครับผมเพื่อต่อสู้นั่นเองครับนี่แหละฮะก็จะเป็น ultimate ในส่วนของ passive นะครับก็จะมีการลด damage cri นะครับ ultimate skill นะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีและโจมตีธรรมดาเข้าไปอีกหนึ่งครั้งครับมีการดูดซับ damage ด้วยนอกจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปในส่วนของการอัพนะฮะอาวุธสามดาวกันสำหรับอาวุธสามดาวนะครับนี่ถ้าเกิดอัพเป็นขึ้นเป็นสามดาวนะครับจาก ultimate skill นะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยการบอกได้เลยว่าหูจัดจ้านในย่านนี้แน่นอน <laughs> โอ้โหมาฮะโมจิไม่มันเรียกว่าโมจิหรืออะไรนะผมก็ไม่มั่นใจนะครับที่มันอยู่ในถุงเนาะและเรียบร้อยครับเอาลงแทนตัวละครอย่างหมาเฝ้าบ้านแมนค่าพลังลดไปสักนิดนึงครับแต่ว่า damage บอกได้เลยว่าดีจัดๆแน่นอนครับดูซิว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับการต่อสู้ในครั้งนี้มาครับ ลุยกับค่าพลัง แปดสิบแปด ล้านโอ้โหห้าสิบแปด ล้านจะลุยกับ แปดสิบแปด ล้านจะสามารถชนะได้หรือเปล่าไปลุยกันครับมาสำหรับ PIGGOD ตัวละคร เอส เอส อาร์ นะครับที่สายฟรีต้องควรมีนะครับเพราะว่าน้อยนะฮะที่จะเอามาใช้ได้ช่วงหลังๆนะครับแบบเซิร์ฟใหม่ๆนี้ก็ถือว่าดีกันเลยทีเดียวมาครับสำหรับฝั่งเรานะครับได้เปิดหลังนะฮะ ultimate skill จากคิงเปิดมาก่อนเจ็ด damage เท่านั้นตามด้วยโกลีบาร์ครับลมกดพิษซัดเข้ามานะฮะขึ้นกันก่อนเข้ามา ห้าสิ เก้าล้าน damage ราชา ultimate skill เปิดเข้ามายับเข้ามาอีกหนึ่งทีก็สิบแปดล้าน damage โหยเหงื่อตกกันเลยทีเดียวจริงๆนั่นไม่ใช่เหงื่อนะฮะแต่มันเป็นพิษนั่นเองครับโอ้โหยิงมาโดน missile เปิดมาหนึ่งล้านเก้าแสนแล้วก็จัดเข้าไปหนึ่งทีครับโอ้โหจากโดน Gatling ราชาสวนกลับคืนไปบ้างแต่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับโกลิบาสวนกลับคืนมาฮะจากการไล่โจมตีจากกลยุทธ์เลือดเย็นราชาต่อยตามซัดมาอีกหนึ่งทีครับสองล้านเจ็ดแสน damage แต่หลบหลีกปลอดภัยยังใช้ได้อยู่นิดๆลำดาบแสงของแฟดครับเปิดเข้าไปสี่ล้านสี่แสน damage แล้วโอ้โหระเบิด damage เข้าไปหนึ่งล้านเก้าแสนพิกกอดครับฝั่งเราครับเตรียมตัวดิเบส skill แล้วจังหวะนี้โดนสวนกลับคืนมาก่อนมาครับพิกกอดอ้ามมาหาตะกะยัดเข้าไปหนึ่งทีโอ้โหแทงทอมมาสเตอร์หายไปเลยครับท่านผู้ชมแล้วยัดเข้าไปอย่างนี้จากราชาทะเลเข้าไปสิบสองล้านต่อเนื่องกันไปครับจะคืนกัดก่อน เข้าไปสามสิบแปดล้าน damage โอ้โห ติดพิษนะฮะประมาณสามตัวสี่ตัวหมาเหล็กจู่โจมนี่เป็น skill ตาเข้าไปสี่ล้านเก้าแสน damage หายไปอยู่ในท้องแล้วนะครับสำหรับแทงท็อปมาสเตอร์ damage เข้าไปประมาณเก้าล้านนะก็ถือว่าค่อนข้างรุนแรงอยู่นะครับสำหรับตัวละคร เอส เอส อาร์ กริบาเดเบส skill ซัดเข้าไปสามสิบเอ็ดล้าน damage ต่อเนื่องระเบิดกันไประเบิดกันมาฝั่งเราหายไปเรียบร้อยอะตอมิกคิสันฟาดฟันยัดเข้ามาใส่ตรงกลางโอ้โหน่าเสียดายนะครับที่เรากินผิดตัวจริงๆผมน่าจะให้กินโกลิบาสเนาะโอ้โหน่าเสียดายจริงๆแต่ว่าไม่เป็นไรครับเมื่อเราตายไปนะยังมีสิทธิ์ที่จะชนะได้อยู่หรือเปล่า หรือเปล่าไม่น่านะดูทรงอย่างนี้และแยบเข้ามาหนึ่งทีกับแทงทอปแบกเกอร์แทงทอปแบ็คโฮอย่างละมันเข้ามาและระเบิดสวนกลับคืนไปครับเป็นการต่อสู้แบบสี่ต่อสามมาเล็กจู่โจมมันเป็น skill จากคุณซีโร่สวนกลับคืนมาหนึ่งครั้งแยบหนึ่งที่แยบสองที่เข้ามาหกล้านหนึ่งแสนครับโอ้โห ตัวละครโกลิบาสฝั่งเราก็ไม่น่าจะรอดแล้วนะครับท่านผู้ชมแยบเข้ามาและเรียบร้อยฮะหงายเม่งเทงไปเลยฮะโอ้โหต่อยมาทีนี่หมัดตรงหมัดแยบนะฮะจากพี่น้องแดงท็อปถือว่าแรงจัดๆนะครับของอีกฝ่ายและโดนเกตลิงครับสวนกลับคืนมาบ้างยังไงต่อครับลูนซัดบาดึงทีต่อเนื่องกับแทงท็อปจู่ระเบิดจู่โจมซัดเข้ามาสิบเอ็ดล้าน damage หลบหลีกปลอดภัยยังไว้ใจได้ซัดเข้ามาหนึ่ง damage แล้วซัดเข้ามาหนึ่ง damage หนึ่งทีโอ้โหหลบหลีกปลอดภัยไม่ทำงานครับสำหรับโดนยิงเข้ามาต่อเนื่องเน้นๆอะตอมิกที่สั้นฟาดฟันมาจังหวะนี้เราจะรอดไหมไม่รอดครับท่านผู้ชมโอ้โหน่าเสียดายจะจัดเดี๋ยวเรานะฮะจะเปลี่ยนตำแหน่งนะครับเอาตัวละครอย่างพิกก็อตนะฮะมากินโกลิบานะครับไม่แน่ออก skill กันไปเลยดูสิว่ารอบนี้เราจะสามารถชนะได้หรือเปล่าเมื่อพิกก็อตนะฮะได้ลงสู่สนามของเรานั่นเองครับอาจจะเป็น skill ครับของอีกฝ่ายคุณซีโร่เปิดมาก่อนคิงเอนจินหัวใจบรรลัยการเปิดมาเจ็ด damage โกลิบาสเปิดมาฮะเมื่อกี้เปิดเข้ามาหนึ่งทีเข้าไปห้าสิบล้าน damage แรงจะจัดติดห้าตัวราชาตะเลียนเต็มเป็น skill ยัดเข้ามาใส่เลยอัศวินขับเคลื่อนและติดพิษไปห้าตัวเน้นๆครับแย่ไปหนึ่งครั้งหกล้านแย่ไปสองครั้งห้าล้านหกโดนเกตลิงซัดเข้ามาหนึ่งล้านเจ็ดแสนโดนเกตลิงซัดเข้าไปอีกหนึ่งล้านเก้าแสน damage เมลจากอากาศครับกวาดยักษ์สังหารจังหวะนี้หนึ่งล้านเก้าแสน damage และโอ้โหเอฟเฟกต์ออกแค่ตัวเดียวเท่านั้นครับ มาฮะโกลิบาสวนกลับคืนมาในส่วนของกลยุทธ์เลือดเย็นต่อยเข้ามาอีกหนึ่งครั้งเข้ามาสองล้าน damage แฟดฝั่งเราครับ ultimate skill บาบลำดาบแสนสี่ล้านห้าแสน damage ต่อเนื่องครับจังหวะนี้แล้วราชาเปิดเข้าไปบัมบัมบัมเข้าไปยี่สิบสองล้าน damage แล้วมาจังหวะนี้ตัวละครอย่างโกลิบาสขึ้นกันก่อนเข้าไปสามสิบหกล้าน damage โห damage ไม่ได้แรงเท่าเขานะฮะแต่บอกได้เลยว่าตัวละครจริงๆของเราและเป็นตัวที่เด่นของเราในครั้งนี้นั่นก็คือพิกก็อตงำงำซัดเข้าไปหนึ่งที่โอ้โห กินเข้าไปครับ damage อยู่ประมาณเจ็ดล้านแปดล้านนะครับท่านผู้ชมต่อเนื่องกันต่อไปครับโกลิบาได้เม skill เปิดไปบามเข้าไปยี่สิบเก้าล้าน damage มาการต่อเนื่องอีกหนึ่งครั้งมาเหล็กจู่โจมครับลด damage เข้าไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พิกก็อตครับตอนนี้ก็กำลังยืนกินอยู่ฮะ <laughs> ยืนกินแบบชิวๆเลยมาแทงท็อปมาสเตอร์ครับระเบิดจู่โจมเข้ามาห้าสิบเจ็ดล้าน damage แยบเข้ามาหนึ่งครั้งแยบเข้ามาสองครั้งฮะหลบหลีกปลอดภัยจากอัศวินขับเคลื่อนยังใช้งานได้อยู่สะท้อน damage เข้าไปฮะระเบิด damage เข้าไปสามสิบสี่ล้าน damage แยบเข้ามาหนึ่งครั้งแยบเข้ามาสองครั้งโอ้โหพิกก็อตโดนต่อยเข้าไปสิบล้านเน้นๆโอ้โหพุงนุ่มๆไม่ได้ช่วยอะไรเลยหรือไงเนี่ยโอ้โห damage เข้าเต็มๆครับท่านผู้ชมมาฮะยัดเข้ามาหนึ่งทีและซัดเข้าไปหนึ่งทีห้าล้านหกซัดเข้ามาอีกสิบล้านโอ้โหแรงเกินไปหรือเปล่าพี่ชายโอ้โหมันแรงเกินอ่ะอย่างเงี้ยจะไปรอดหรือไงเนี่ยจะไปรอดได้ไงนะครับนะ มาแยบกันต่อไปโกลิบาโจมตีธรรมดาฝั่งเราเป็นต่อครับอีกฝ่ายหายไปสองตัวและลูนซัดเข้าไปหนึ่งครั้งแยบเข้าไปอีกหนึ่งทีฮะจากตัวละคร ของราชาทะเลและคายออกมาแล้วครับ โอลิบาสลำดับแสนที่เป็น skill เปิดเข้าไปสองล้านห้าแสน damage มาฮะยิงโดน missile เข้ามา เจ็ดหมื่นหนึ่ง เจ็ดแสนหนึ่ง โดน Gatling ซัดเข้ามาอีกสองล้านเจ็ดแสนพิกก็อตเราใกล้ตายโอ้โหแต่แบตหมดฮะโกลิบาสสวนกลับคืนมาบางยัดเข้ามาสี่ล้านเก้าแสน damage แล้วพีกอดกินเข้าไปอีกหนึ่งครั้งยัดเข้าไปประมาณสามล้านกว่าโดน Gatling ซัดมาโดน missile ซัดมาเข้ามาสองล้านหนึ่งแสนแล้วมาเหล็กจู่โจมฝั่งเราครับจะเป็น skill สวนกลับคืนไปบ้างเข้าไปสิบล้านเฮ้ยไม่ใช่หนึ่งล้าน damage ราชาทะเลต่อยเข้าไปใส่แทงทอมมาเตอร์และเตรียมตัวสะท้อน damage แน่นๆพิกก็อตฝั่งเราไม่น่าไม่น่ารอดโอ้โหพุงที่นุ่มนวลนะฮะก็ไม่สามารถรับแรงกระแทกนี้ได้แน่นอนเอ้ยรอดครับผมโอ้โหแต่โดนลูน ปิดฉากไปนั่นเองครับโกลิบาเลยเป็น skill สวนกลับคืนมาเข้ามาสิบห้าล้าน damage แล้วเหลือสามต่อสี่โอ้โหกล่าวว่าไม่โดนสะท้อน damage เลยครับคิดว่าจะรอดแต่ว่าโดนลูนตายไปครับท่านผู้ชมแย่เข้าไปหนึ่งครั้งแย่เข้าไปสองครั้งแล้วอาตอมมิกครับฟันธรรมดามาโกลิบาสเรายังอยู่ได้เมลชากาเราจะสามารถรอดหรือเปล่าจัดเข้ามาสี่ล้านกว่าแล้วโอ้โหโดนสะท้อน damage จ่ายหายไปเลยครับท่านผู้ชมและนี่นะฮะก็เป็นการต่อสู้เดี๋ยวเรานะครับจะพาพิกก๊อตนะครับไปลุยในส่วนของบอสต่างๆบ้างนะฮะดูซิว่าจะสามารถกินได้เปล่าและ damage จะเท่าไหร่นั่นเองครับเดี๋ยวเราจะไปสู้นะฮะในส่วนของ ตัวโบลอสกันก่อนนะครับผมดูซิว่าจะกินได้หรือเปล่าเอาไปแทนเลยนะฮะสำหรับหมาเฝ้าบ้าแมนและอยู่ตรงกลางให้เห็นชัดๆเอ้ยเอาไว้ด้านบนดีกว่านะครับเพราะว่าตรงกลางโบลอส damage มันจะแรงเกินไปเดี๋ยวพิกก็อตจะตายนะฮะโอ้โหพุงนุ่มๆดับ damage ไม่ได้เลยมากันต่อครับโบลอสครับระเบิดปืนใหญ่ถล่มจักรวาลเปิดบาร์หนึ่งทีแล้วอย่างนี้ราชาทะเลต่อยเข้าไปบัมกีกาซานายเข้าไปสามล้านสี่แสนไล่โจมตี ultimate skill ครับของพีกอตจะได้ทำงานหรือเปล่าเกริวกันชุกวันแรงโนโทพิโรดแล้วพีกอตจังหวะนี้งามๆยัดเข้าไปเจ็ดล้านสองแสนโอ้โหไม่เข้าปาก <laughs> กินแล้วกระเด้งออกเลยนะครับท่านผู้ชมจริงๆมันกินได้แค่ตัวเดียวนะแต่ว่าพอเป็นร่างสองนะครับจะสามารถกินได้สองตัวเนาะก็คือกินอีกฝ่ายได้แล้วก็กินฝั่งเราได้นะครับเพื่อไม่ให้โดน damage นะครับและพีกอตครับกินเข้าไปอีกรอบฮะโอ้โหตัวไม่เข้าครับแต่ damage ทำเข้าไปประมาณเจ็ดล้านเก้าล้านราชาทะเลต่อยเข้าไปหกสิบสี่ล้านแล้วก็กดข้ามไปเลยครับท่านผู้ชมเราน่าจะทำ damage ได้ก็ค่อนข้างเยอะอยู่ในระดับหนึ่งเนาะราชาทะเลทำ damage เข้าไป สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ กว่าล้านนะฮะและเราไปลุยกันต่อครับจะไปกินนะฮะ ตะขาบนั่นเองครับผมเออหรือว่าโลกหายนะเอ้ย ไม่เอาดีกว่าฮะเดี๋ยวเราไปลุยกินนะครับทัตสึมากิดีกว่าเนาะ <laughs> เมื่อกี้ผมคิดว่าเราจะไป ในส่วนของ ตะขาบกันนะครับแต่ว่าผมเปลี่ยนใจเนาะมากินทัตสึมากิกันดีกว่ามาครับดูสิว่าเราจะสามารถชนะได้ไหมมูเมงไรเดอร์ครับเตรียมตัว buff ความเร็วมาก่อนแต่แฟดฮะนำหน้าไปก่อนหนึ่งทีลำดาบแสงเปิดไปหนึ่งครั้งต่อเนื่องกันไปโกลีบายครับจะเป็น skill บับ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 ซัดเข้าไปหนึ่งทีฮะขึ้นกัดก่อนต่อเนื่องด้วยราชาทะเลทะลุทะลวงตุ๋ยท้องเข้าไปจากมูเมงเอ้ยซัดเข้าไปใส่มูเมงนะครับผม มายังว่านี้โกลิบายังตามต่อยหนึ่งทีจากกลยุทธ์เลือดเย็นขวานยักษ์สังหารจากเมลชากาดแล้วปากใหญ่จอมตากานะครับเดี๋ยวเตรียมตัวอ้าปากรับกว้างๆซัดเข้าไปอือหือโมเมงไรเดอร์เข้าปากไปเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมต่อเนื่องกันไปครับยัดยัดยัดเข้าไปหนึ่งทีโอ้โหรอบนี้ไม่ได้กินทัตสึมากินะครับถ้าเกิดกินทัตสึมากิได้บอกได้เลยว่าอีกฝ่ายนะจะเป็นตัวแก้ทางได้ดีแล้วก็สามารถผ่านด่านได้และทัตสึมากิครับ ultimate skill เปิดมาจังหวะนี้สี่ร้อยสี่สิบห้าล้านโอ้และค้างเลย <laughs> จบแล้วครับท่านผู้ชมค้างค้างอย่างนี้โอ้โหต้องออกเลยครับอย่างนี้ เรียบร้อยครับไม่ได้โชว์เทพเลยนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรครับสำหรับตัวละครอย่าง พิกก็อตนะครับก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างใช้ได้นะเป็นตัวเอาออกจากเกมได้อีกตัวหนึ่งทำ damage ได้นะครับผมแต่จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือตัวที่กินเข้าไปนะครับ damage จะ เอ่อเลือดจะยังอยู่เหมือนเดิมเนาะแค่สร้าง damage ได้แค่นิดหน่อยนะครับผมนอกจากนี้ยังมีการต้านคีครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ รวมไปถึงการกิน Ultimate Skill ถ้าเกิดเป็น สาม ดาวนะอาวุธ สาม ดาวจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองสำหรับสายฟรีนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับผมในส่วนของ PIGGOD เอส เอส อาร์ บวกนะครับเราก็ใช้เปิดเหมือนตัวละคร เอส เอส อาร์ ทั่วไปเลยเนาะ เอส เอส อาร์ บวกทั่วไปและ ulti นะครับก็โจมตีเป็นเขาเรียกว่าอะไร ultimate จากพลังโจมตีนะครับไม่ได้เป็นค่า เอช พี เหมือนร่างแรกแล้วนะครับนอกจากนี้นะฮะจะมีการเพิ่มนะครับในส่วนของเม็ด gem ต่างๆ และก็กินเพื่อนแล้วก็กิน ฝ่ายศัตรูได้นะครับก็รวมเป็นสองตัวนั่นเองนะในส่วนของ passive พิเศษนะครับผมนี่แหละฮะก็เป็นความสามารถของตัวละคร เอส เอส อาร์ อย่าง PIGGOD นั่นเองสำหรับใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของผมด้วยวันนี้ลาไปกับ PIGGOD ก่อนสวัสดีครับ